ซึ่งเป็น artifact ที่เราไม่ชอบเลยในอัลตราซาวด์เพราะว่าอะไรครับ ไม่มีคลื่นที่คุณภาพดีๆลงไปข้างล่างเลย หมาที่หอบมาหอบเยอะๆมา ลำไส้ GI dilate ด้วยแก๊สเครื่องเราเนี่ยสามารถปรับได้มากกว่าหนึ่งโฟกัสมีคนไหนใช้มากกว่าหนึ่งโฟกัสบ้าง focal zone อีสามเหลี่ยมเนี้ยเราสามารถปรับได้มากกว่าหนึ่งอันนะทำให้เป็นสองอันก็ได้ทำให้เป็นสามอันก็ได้ การปรับตรงนี้ focal zone เนี่ยมันอยู่ที่ไหน หมายว่าคุณหมอสามารถบอกได้ครับว่าอันนี้คือน้ำไม่ใช่สี เพราะพวกเซลล์พวกนี้ก็จัดว่ามันทำให้เกิดการ absorb ของคลื่นได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น artifact นี้เป็น artifact ที่บอกเราได้ว่าอ๋อแกเป็น pure fluid เป็น fluid ใสๆเป็น pure ในช่องท้องเช่นเราเจอลักษณะอย่างนี้นะแต่เจอที่ผิวตรงเนี้ย ผิวช่องท้องเนี่ยอันนี้ต้องระวังอย่างเช่น GI perforate GI รั่วมีแก๊สขึ้นมานะครับหรือว่าบางตัวถ้าเกิดคุณหมอเคยเปิดผ่าช่องท้องเขาเนี่ยใน 14 วันแรกเนี่ยอาจ จะมีรอยยิ้มแบบมันยิ้มเยาะเราอยู่เล็กๆเห็นไหม เนี่ยมันยิ้มแบบขอบยิ้มเล็กๆแล้วตรงนี้ออกไปนี่มีขอบไตเห็นไหมตรงก็จะเป็นเลยที่เส้นเลือดเข้า เนี่ย ที่มันยิ้มอยู่เนี่ยอันนี้คือ renal pelvis เราใช้เช็คครับว่ามี obstruction หรือเปล่า ถ้ามันมีนิ่วมีอะไร obstruction renal pelvis เราจะ dilate นะครับในวันนี้ทุกคนต้องทำนี้ได้ cortex จะต้องดำกว่า liver ใช่ไหมแต่เห็นไหม cortex กับ liver ของเราเป็นไง ตัวนี้เป็นไงสีพอๆกันเลยเห็นไหมไม่ค่อยต่างกันแปลว่า cortex มันอาจจะขาวขึ้น เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้คือไตเท่าที่เราได้เนาะเราได้ UV เราได้ไตแล้วเราได้ adrenal gland แล้วนี่คือฝั่งซ้ายนี่ไงเห็นไหม ดูสี Echogenicity ปกติ cortex ตัดอะไรดำกว่าอะไร colon เราเลี้ยง colon ไว้นี่ colon นะ
Colon คือตรงนี้
ใช่ถูกต้องครับคุณหมอเรายังอยู่ที่ colon เห็น colon ไหม
ครับตรงนี้
ถูกต้องครับเราตาม
ครับ
colon colon ไปยังอยู่ colon ครับ
Colon
ถูกต้องครับ ลด depth เราก็ต้องตามมา colon
อ่าครับ
นี่
อ่า
ลด depth ครับ
ลดอีกใช่ไหมฮะ
ลดคือทำให้ภาพมัน
อ๋อ
ใช่ colon นี่คือ colon